ว่ามันลองดูพี่เอางานวัดเข้า
กดตรงนี้ปุ๊บเราก็
ไปเบิ่งอาหารก่อน
ได้แล้ว
ไปดูอาหารก่อนนะคะ อันนี้ออกไป มันมีอันนี้ออกไปไหม
เดี๋ยวจะนั่ง
อยู่สูงโพดว่ะ
ใส่ปุ๊บ ใส่ปุ๊บตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็น
ค่ะ
อันนี้คืออะไรพี่ติ๋ว
อืมนี่ลาบค่ะ
อุ้ย
ลาบ
ลาบหมูทอด
อ้าว
อ่ะพี่นั่ง
อันนี้ไข่เจียวหมูสับ
มา
ลาบหมูทอดค่ะมาทานด้วยกันนะคะไข่เจียวหมูสับค่ะ
อันนี้ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย
ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย
อันนี้ปลาสมุนไพรนะครับ
อันนั้นดี เอออันนั้นนะข้าว
อันนี้ข้าวผัด
อันนี้ข้าวผัดเจค่ะ
อ่ะอันนี้ข้าวค่ะ
อันนี้คืออะไรคุณแอน
อันนี้เป็นเห็ดทอดค่ะ
เห็ด เห็ดชุบแป้งทอดนะครับ
ยายกินมาแล้วอ่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
เออมันเออ
ฮึม
ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านอาหารระเบียงเคียงน้ำ2อยู่โคราชนะครับ
พรีเซนต์
อืมเออ
เป็นบ่อตกปลา
เออ เออ
อืม
อันนี้ลาบทอด ค่ะ
Fishing Park นะครับ
ลาบหมูทอดค่ะ อัน
คุณ
อันนี้
นี้
นิสาเจ้าของสถานที่ให้การต้อนรับเป็น
ก็ได้ ทานหน้า
ปลาผัดขึ้นช่ายนะคะคุณดัมมี่เป็นคนสั่งนะคะ
อย่างดีนะครับ
ยาย
สำหรับ ไข่เจียวนี้พี่ติ๋วสั่งค่ะ
อ่ะ คุณน้ำมี่เป็นคนสั่งยายเป็นคนกิน
หาดใหญ่เป็นคนกิน
อืมอ่ะพี่ติ๋ว
FC หาดใหญ่เป็นคนกิน
อืม
พี่ติ๋ว
แต่ไม้ FC แล้วก็
พี่ติ๋วกับคุณดัมมี่เป็นคนสั่ง คนกินก็คือคนนี้ค่ะคนนี้เรื่องเยอะค่ะเนี่ยคนนี้เรื่องเยอะค่ะเรื่องคนนี้เขากินเจเรื่องเยอะค่ะเสื้อชมพูเนี่ย
อ๋อไม่เยอะค่ะ มีแต่พี่เราพูดเอง
อืม
เรื่องเยอะค่ะเรื่องเยอะค่ะ
อืม
น่าทานไหมอร่อยอร่อย
ไม่เยอะค่ะ อย่าไปเชื่อนะคะ อย่าไปเชื่อ ใครที่อยู่ช่องแอดแอนนะคะ ไปเลิกกดติดตามช่องพี่ติ๋วได้เลยค่ะ เออแม่คะมา
อืม
ใส่ชื่อตัวเองค่ะ
นุชนาธ
ใส่ชื่อช่องค่ะ ชื่อช่องอะไรนะ
นุชนาธ Channel
อ๋อนุชนาแล้วก็
Channel
นุชนา นุชนา Channel
มาทานข้าวด้วยกันนะคะตอนนี้เราหลบแดดนะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แซ่บ
นุชนา Channel เสร็จก็กดตรงที่ถัดไปเลยค่ะ ถัดไปปุ๊บกดตรงที่ไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
เราก็แซวๆกันเล่นนะคะเช้าๆอันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ
แล้วก็กดตรงอัปโหลดวิดีโอ เดี๋ยวรอการอัปโหลดจะดูตรงนี้ค่ะกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กดนะ
กดค่ะ ค่ะ
มาอีกแล้วลูกเอาไหมผักเอาไหม
ตอนนี้วิดีโอของคุณกำลังอัปโหลดวิดีโออยู่นะคะ
ไม่น้ำเมีย
เสร็จแล้วจ้ะ
ลงจากตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเขากำลังดำเนินอยู่ค่ะ
อ้าว
เนี่ยค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง
มาเยี่ยมเราอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตอนนี้ได้
เฮ้ย
3% แล้วนะคะนี่ 3%แล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วน้องๆมาอีกแล้ว
บอกวันนี้มีตัวสีดำมาด้วยสีน้ำตาล
เหรอเอามาอีกแล้ววันนี้มา3ตัวเลย มาแล้ วมากุ๊ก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 นี่มันหงส์นะไม่ใช่ไก่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่โคราชนะคะโคราชบ้านเฮานะคะ
ปลานุ่นนุ่นแอน
ตอนนี้นะคะ
แอน
นี่คือโคราชนะคะ
หันดูนู่นนู่นนู่นเขาตกปลา
อดีตบ้านแฟนอยู่ที่นี่เอาไม่ใช่
ได้ตัวเบลอเลย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ปลา
อะไร
นี่นะคะ เรามาดูหงส์ค่ะอ๋อไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หงส์ฮะ
หง
หง
นี่เขาเรียกว่า
หงปีกหัก
เฮ้ย
ลงปีกอ่ะ
หงส์เปล่า
หง
โอ้หงส์นะหงส์จริงด้วยอู้สวยมากเลยโอ้โหเห็นไหมเขาเห็นแอดแอนปุ๊บเขาชอบเลยค่ะ
ตอนนี้มีมาแมวก็มี
นะคะเขาชอบคนกินเจนะคะเขาจะมาหาคนกินเจฮะ
แมวก็มี
อ่ะมาแล้วหงส์
พี่ดิวเดียวเบิ้งผู้เขาตกปลาตัวบักเลอเลย
นี่สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยหงส์ว่าไง เนี่ย
แมว
หงร้องเมียว
มีทั้งแมวทั้งหงส์
หงพี่ร้องเมียว
เดี๋ยวตกลงคุณติ๋วนี่ยังอยู่เหรอคะ ฮะคุณยังอยู่เหรอคะเนี่ยไหนว่ากลับไปแล้วทำไมคุณยังอยู่เกาะติดสถานการณ์ได้ตลอดเลยล่ะคะ อุตส่าห์มาส่งคุณแล้วคุณยังอยู่อีกนะคะจ้ะเราพูดหยอกกันเล่นนะคะเพื่อให้พี่ติ๋วได้สดชื่นนะดูนะระหว่างหงส์กับคุณติ๋วอันไหน ดู
บอกแล้วระวัง ช็อตเด็ดใช่ไหม
ใครอยากรู้ว่าคุณติ๋วโดนจกขามตอนดูคลิปแอนแฟมิลี่
เกือบอุ้ยแอนได้ช็อตเด็ดเลยวะ อู้
พี่ใจหายแวบเลย
เดี๋ยว คลิปนี้ขอแสนวิวนะฮะพี่ติ๋วโดนซะแล้วนะฮะทุกคน
หง
โดนซะแล้วโดนหงจิก
ก็ถึงบอกระวังไง
โอ้โหนะคลิปนี้นะ
เข้าไปใกล้ๆ
ขออนุญาตตั้งชื่อคลิปว่าหงจิก พี่ติ๋วเขาคิดว่าหงเป็นคนเป็นสัตว์ที่น่ารักอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะไม่คิดว่าจะจิกพี่ติ๋วเป็นไงบ้างเจ็บไหม
ใจหายหมดเลยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเอาอีกครั้งหนึ่งไหมเอาเรียกหงมาแล้ว ไม่เมื่อกี้เห็นคุณติ๋วตกใจมากเลยนะ ไหนดูนะดูหน้าหน่อยดูหน้าคนตกใจหน่อยลูก
ไว้โทรศัพท์นะแม่
ก็ให้กี่ชั่วโมง
โทรศัพท์
มันอัพโหลด
เนี่ยค่ะหงไปแล้วค่ะ
อัพเปอร์เซ็นต์
ลาแล้วหงนะฮะ พี่ติ๋วบอกว่าไปเถิด
โทรศัพท์
อย่ากลับมาเลย
ไปเถอะทั้งคู่
ทนายปะวะ
นะโดนจิกก็เลยบอกไปเถิดนะฮะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นอาหารเช้า
เดี๋ยวไปดู
เฮ้ยใครจะไปรู้เนาะ
ของ
ไม่ชาร์จแบตอยู่เพื่อน
นี่ค่ะกระทงช้อนสามเหลี่ยมทอดนะคะ
<laughs> ปากหวาน
มาแม่
ไว้กินหม้อไฟเลยบ่
มามามา
โอ้หม้อไฟเดือดเต็มที่เลยค่ะ
แก้ แก้แห้ง
ขอบคุณท่านน้ำแข็งมาแล้วครับ
เอามา
มาจากเรื่อง
ไม่นั่งนี่ก็ได้
มานั่งเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ยัง
เที่ยง
แก้วอยู่ในห้องบ่มีติ
เออแก้วไม่ต้องอะแก้วมีในห้องมีคนละใบคนละใบ
บอก
มา
อืม
อันนี้บอก ดวงเลย
สุดยอดเลยแกงส้มเนี่ยบอก
แกแห้งนะ
กินก้อนยังกินก้อนข้าวก้อน
กินข้าวบ่ได้วะมันอย่างอันนี้
นี่นี่
ต้มยำเนี่ย
ไม่บ่มีซ้อนเอามาซ้อนนะนัด
ไม่มี
ฮะ
ตั้ม
ยายก็ไปเอาช้อนยายบ่วงยายมาบอกว่ามีไม่มี
นี่บนมีหมดแล้วไหม
ญี่ปุ่นมีทอดมั้ยแม่
เบียร์
เขายังไม่ได้เอาบ่วงมาให้
อ๋อ
เบียร์อาเคเลยเนี่ย
คือแดดแท้วะไอ้เพชร
มันหนาวไหม
มันยังอุ่นน่ะ
บอก
ลูกถึงไฟได้ถึงแบบ
แซ่บบ่นกยกแซ่บบ่
บวง
ช้อนชุบบ่วง
เราบวงเราบวง
บวงแล้วบวง
อ๋อเดี๋ยวไปเอาให้มันครบซะก่อน
อืม
ยังบ่ครบนะให้แมวกินเลยเนาะ
โอ้โหแม่กินเร็ว
เออแม่นอยู่แกแห้งเพิ่งอ่ะมันฮ้อนเด้กินผักเกษตรนะตากิน
อืม
แม่น
อืมคือน้ำแม่ผ้าเด็ดเงิน
อืม
เมื่อคืนนี้เฮาหน้าสิสั่งอันนี้มาสดเนาะ
อืม
แม่น
ตี 4นะโอ้
บอก
กระเบิดแล้ว
เป็นปิดครัวก่อนได้ไหม เป็นปิดครัวก่อนนี้
เออแม่น
ผักเกษตรกับหอมหอม
นั่นอยู่
น้ำมันข้น
เอากระเทียมนั่นลงมา
อันนี้แหละมันแซ่บรสชาตินี่
นู่นไงบนปลาน่ะ
มันแห้งนะ
ได้ มันได้ดุ
อุ๊ยปลาบ้อนบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่เหรอ
FC กินข้าวกันเด้อกินข้าวกันเด้อครับโอเคนะคะขออภัยนะคะ ตอนนี้ไม่คุยกับ FC ไม่ได้หญิง
ไม่คุยไม่คุยแล้วหิวเฮ้ย
หิว
โอ้บ้านนกมาตักเอาตักเอาพี่น้องเอ้ยคืออยู่บอกกินแกงปลาบ้านเฮานะนก
ฮือฮือฮือ
คืออยู่คืออยู่
พี่นกบอกมันแซ่บมันอร่อยเดี๋ยวเปิดแก้วกัน
ฮะ
พี่นกนะ
ยังเอาอีกอยู่บ่
เอาแก้วเนี่ย
โอ้คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ กินข้าว
บ้านเราก็มีแก้วบ้านพี่นกก็มี
แต่ว่าช่องไปพุ่นมันบ่เห็นมันน้อยโพดเดี๋ยวเอาชุมนั่นน่ะ